เอาแล้วนะฮะสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ NP ไม่มีสาระ Channel อีกครั้งนะครับ กับเกม Kamen Rider Battle War Genesis นะครับ เอานะฮะ มันก็เป็นเกมของโปรแกรมจำลองนะฮะ PS SP 3นะฮะ คราวนี้เราก็มาอยู่กันที่ part ที่ 2 แล้วนะฮะสำหรับไร้สาระกับเกม Kamen Rider Battle War Genesis นะครับ เอาละ part ที่แล้วเราก็เล่นไป 3 คนนะฮะสำหรับไรเดอร์นะฮะยุคโชวะนะฮะ วันนี้ก็คงจะเป็นไรเดอร์ยุคโชวะเหมือนเดิมเลยเนาะ <laughs> ก็ไม่อะไรมากมายนะฮะก็ต้องเป็นไรเดอร์ยุคโชวะแหละ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะกับวันนี้นะฮะผมจะเล่นเป็น Kamen Rider ผมจะเล่นเป็น X Rider แล้วกันนะ ฮะเอา Amazon แล้วกัน Amazon ผมอาจจะไม่ได้เอามาเล่นก็เอามาคู่กันแล้วกันนะฮะก็เพื่อดูชมท่านะฮะการตบตีนะฮะของ Amazon ไป โอเคฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราก็ลุยมันทั้งอย่างนี้เลยฮะโอ้โห มาแล้วฮะโอ้โห X Rider ไป มานะฮะพร้อมไหมล่ะ
こうなった以上。
บิดบิดบิด ไอ้ชับชับชับ หมุนมุมกล้องลำบากนิดนึงนะเนี่ย บางทีอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เล่นบ่อยๆมันจะยากนะ นี่ ไอ้ได้ชับชับ มาฮะ respawn มาแล้ว ย่าย่าไรเดอร์คิกโอ้โหมาอย่างสวย นี่ โอ้โหสุดยอด นี่แน่ อ๋อเดี๋ยวนะ แล้วมันไม่สามารถปล่อยออกไปได้เหรอ โอ้โห51รายการ นี่ดูท่ายืน ท่ายืนเขาเท่า เอาเรามาขอคลิปแบบร่วมๆหน่อย อ๋อ ถีบโดนอะไรวะเนี่ย นี่ยังไงยังไงเอามันให้ไปจุดอื่นแล้ว ไอ้คิก โดนตบตบใครวะ นี่อ๋อมันสามารถกระโดดและคลิกได้เลยไอเราก็เล่นอะไรกันเยอะแยะ โอ้โหสุดยอด ไอ้ได้ช็อต ถีบไม่โดน <laughs> พอตั้งใจถีบมันถีบไม่โดนนี่ ตั้งใจถีบแล้วถีบไม่ค่อยจะโดนเลยนี่ยังไงครับ มาดิครับ ว้าวว้าวว้าวคิกโอ้โหคราวนี้โดนแบบรวบๆอ้าวเวรกรรม ถีบว่ากำลัง X คลิกเลย โอเคฮะตัวแดงมันอยู่บนยอดนี่ฮะเราต้อง ไปเมซอน เมซอนทำอะไรลูก ไปแล้วไปแล้วไปหาตัวแดงกันดีกว่านะไม่รอช้า โอ้ยคุ้มค่ากดตลอดเลย <laughs> รู้สึกเป็นอะไรชอบกดเกียร์สอง โอ้ คลิกโอ้โหโดนเต็ม <laughs> โดนเต็มๆเลย โอ้ไม่คิดว่าโดนนะ ไม่คิดว่าโดนมันก็โดน โห สักจะโดนก็โดนนะฮะ นะฮะตรงนี้อย่าขี่รถดีกว่าเดี๋ยวตกไปข้างล่าง นี่ไงอ๋อ นี่ไง โอ้ยโดนแล้ว โดนสอง มีป่ะมีเหลืออีกไหมเนี่ย หมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วก็กวาดฮะที่เหลือเอ้ยถ้าหมดก็ต้องกวาดที่เหลือฮะให้ครบ100มาฮะยังไงนี่ยังไง ยังไงล่ะครับ ฮะอ๋อลูกปลาระเบิดตรงนั้นล่ะ โอ้ย รู้สึกว่าจะโดนอะไรแปลกๆเยอะ <laughs> โอ้รักษา เฮ้ยโหมันลัดช็อตแล้ว เอาดีเคก่อนเลย
さて、
ก็มาดิครับ
片付けるか。
เปิดก่อนได้เปรียบ
なるほど。大体通りすがりの他人相手。覚えておけ。手強いやつだ。強くなってるんだ。手を貸せ。
เอาละดีเคเตรียมตัวฮะ last shot ลัด อย่าลบลบลบ โอ้โหทีมตายกลางอากาศโดนทีมสวน โอ้ เอาแล้วโดน เอาทีมเป้า โอ้ตีไม่โดนเลย เอาละ ไรเดอร์คิก คิกโอ้ยโดนเต็มโอ้โหเห็นไข่ <laughs> ไม่ใช่ เห็นเป้าเอ็กเลยนะโอ้โหลงมายังไงเนี่ย โอเคฮะจบไปแล้ว <laughs> จบแบบสะบักสะบอมมาก โอ้ยแต่ท่าเมื่อกี้สวยมากนะถีบดิเคตตายกลางอากาศ เอาละฮะก็มาสู่ไรเดอร์ตัวที่2นะฮะ ไรเดอร์ตัวที่2นี่ก็ต้องยังเป็นยุคโชวะอยู่เนาะเราเล่นอะไรไปบ้างแล้วนะฮะสำหรับวันคลิปแรกเราเล่น V1 V2 เนาะแล้วก็ V3 นะฮะ V3 ไรเดอร์แมนไรเดอร์แมนแถบมา <laughs> แล้วตามด้วยแบ็กกับ Black RX นะฮะผมจะเล่นเป็นคู่นะเพราะว่าถ้า เล่นเป็นคู่แหละ คราวนี้ผมจะเอาเป็นซูเปอร์วันก่อนนะฮะเป็นซูเปอร์วันก็ใช้มันนะ โอเคฮะเราจะเล่นเป็นซูเปอร์วันนะฮะแล้วก็บัดดี้เป็นซีคลอสเหรอ โอเคฮะใช้เลย แปลว่าเป็นบัดดี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่ได้นะก็ จัดไปฮะ คราวนี้ก็เป็นไฟโอ้โหไฟอ่ะ คราวที่เป็นริวคีอ่ะด่านเนี้ยมันเขาเรียกว่าเล่นนานดีนะฮะสะใจดี <laughs> โอเคฮะ ไปกันเลย ซูเปอร์วันมาแล้วนะฮะ เตรียมตัวฮะเตรียมตัวเจ็บ เปลี่ยนมือก่อนได้เลยไหมเนี่ย
みんなの夢のために振るうぞ。堂々と勝負しろ。パワーハンド、パワーパンチ。
อ๋อ power punch มาแล้ว อันนี้เป็นถุงมือนะฮะถุงมือจอมพลังอ๋อมันต้องขึ้นไปนู่นลืมอีกแล้ว
めんどくせえやつだな。
โอ้ อ๋อที่บอกเมื่อกี้สามเหลี่ยมโอเป็นถ้าไม่ตายฮะ
今行くぞ。放浪剣稲妻落とし、そこだ。
โอ้ เอาไปกินฮะ เอาไป ฮะ
スーパーハンド
ฮะ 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 เสียซะซะซะฮะยะยะ คี โอ้โหอ๋อถ้าตีต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจะอัดท่าไม้ตายให้เลยฮะอย่าง ผมกดต่อยอย่างเดียวเนี่ย กดต่อยอย่างเดียวฮะมันจะปิดท้ายด้วย Rider Kick ให้เลยอัตโนมัตินะฮะ ก็ถือว่าดีนะ เขาเรียกว่า combo มันง่ายดีนะสำหรับบางตัวนะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะเท่าที่ผมจำได้ โอเคฮะชิบหายแล้วออโต้วาจินมา Energy Hand อ่ะยา เดินคิกนี่ นี่ ยังไงรอดปะล่ะ <laughs> โดนยำเละเลย มาโอ้โห มีถีบด้วย ไปถีบใครวะน่ะ โอ้โหมาอีกแล้วนะฮะไคซ่าหุ่นยนต์ไคซ่าก็ไม่เว้นฮะตัวไหนวะ อ้าวมาไปผิดทางเลยก็ต้องไปผิดทางก่อนเลยอย่างแรก นี่โอ้ปล่อยเลเซอร์อ๋อถุงมือนี้เป็นถุงมือเลเซอร์ฮะก็ว่าอยู่ เอาไปจัดการ โอ้โหโชว์สเต็ป อ๋อประมาณเชงเปลี่ยนถุงมือ นี่ไม่ยอม ไม่ยอม คลิกไหนวะน่ะ ล็อกเป้าแล้ว เฮ้ย แม่ล็อกเป้าแล้วถีบเลยฮะ ไปฮะลายต่อไปลายต่อไปที่รอเรายำอยู่ไหนออกไปข้างล่าง อะไรกันอะไรกันนี่ทุกคน โอ้โหถีบท่าเดียวเลยนี่จะถีบท่าเดียวเลย มาแล้วฮะ มาแล้วโจรเฮ้ยลงโอ๊ย <laughs> ลงไม่ทันอ่ะ เฮ้ย R3 คืออะไรอ๋อ R3 คือล็อกเป้ากดผิด ที่เต็มกระบาล เอ๊ะ มายังไงยังไงยัง นี่ เฮ้ยยังไง นี่เอ้ยแรงแรงแรงโอ้โหแรง เฮ้ยถุงมือนี่แรงใช้ได้ โอ้โหถีบอย่างเดียวเลยซุปเปอร์วันถีบไม่ดูตาม้าตาเรือเลยลูก อย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยเนี่ยโอ้โหท่าเนี่ยโคตรแรงแรงจัดจัด แรงจัดประหยัดจริง นี่ ยังไงยังไงโอ้ตัวแดงแล้วตัวแดงตัวแดงโอ้โหอะไรวะนะออโต้จิตออโต้ทำอะไรลูกทำอะไรลูกออโต้ออโต้ออโต้ทำอะไร นี่ ออโต้โดนหนัก ถีบอะไรก็ไม่รู้ โอ้แต่โดนหนักมาก โอ้โหโดนหนักมาก ว้ายล่วง ออโต้ล่วง ออโต้ล่วงหนัก โอ้โหโดนอ๋อ เฮ้ยนี่ยังไม่ได้เปิด ulti นะออโต้ออโต้ออโต้ไหวป่ะ ยิงไม่โดน เฮ้ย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  super kick โอ้โหเอาไม่ตาย ได้ไงไม่ตายได้ไง เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเฮ้ยซูเปอร์วันใช้มันมากบอกเลย
どういう状況だこれは。
เราจะไปจัดการตัวสีม่วง3 จุด
恐るべき奴らだ。
ไปตัวไกลสุดก่อนเลย ยกล้อยกล้อไม่ได้โอเคดิฟมันยังไง ถีบรอเลยไปก่อนได้เลย โอ้โหมือ ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวโอ้ยิง ยิงอย่างเดียวโอ้โห โอ้โคตรง่ายง่ายเลยบอกเลยเอ้ยถุงมือนี้เจ๋งจัด แต่เราจะไม่ใช้อะไรเดิมๆนะฮะ โดนไหมล่ะ โดนยังอ่ะโดนแล้วอ๋อโดนแล้ว กำลังเปลี่ยนถุงมือเลยพ่อ <laughs> จะรีบไปไหนปิดทาง ไป ผมได้ยินเป็นฟูลเมทัลอ่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว
俺には夢はない。
บอสเหรอบอส
守る、
นายเป็นบอสใช่ไหม
戦うんだな。
อ้า
最後まで油断しないことが肝心だ。
เอาละครับ ซูเปอร์ไรเดอร์ โอ้ไม่โดนอะไรเลย โอ้โหล็อกเป้าโอ้โหโดนเต็ม
俺には俺の希望ってもんがある。
แล้วมันจะปาหินอย่างเดียวเลยเหรอ มันเล็งให้มันโดนหน่อยดิ หมุนหมุนดี <laughs> ตาย ทีเดียว โอ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
大物だね。俺には宇宙という夢がある。
<laughs> โอ้โคตรเกรียนปาหินนะฮะ
倒れるわけにはいかない。
ปิดสวยๆไม่ชอบ เอาละฮะก็มาอยู่กันที่รอบสุดท้ายนะฮะ รอบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะเป็นรอบปิดท้ายของยุคโชวะนะฮะก็นะฮะเป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ผมจะเล่นของยุคโชวะนะฮะเน้นว่ายุคโชวะ ก็จะปิดท้ายด้วยพี่สตรองเกอร์นะฮะจะมีตัวอื่นอีกปะล่ะ <laughs> มีไม่น่ามีโอเคฮะปิดท้ายด้วยพี่สตรองเกอร์นะฮะเป็นพระเอกนะฮะผมยกให้เป็นพระเอกของยุคโชวะเลยเนาะ <laughs> โอเค พี่สตรองเกอร์มึงจะไปคู่กับคาบุโตะได้ไงวะ <laughs> เอาเถอะฮะโชวะก็ต้องโชวะฮะ โอเคก็ถือว่าเราใช้ครบทุกตัวพอดีเนาะมาเป็นคู่พอดีอะ <coughs> โอเคฮะศัตรูของเราคราวนี้ก็จะเป็นพี่ริวคีนะฮะไอพี่ตัวชอบหนีนะฮะโดนกระทืบทีไรหนีทุกทีจะจัดไปฮะ ลุยแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปเลย มาแล้วครับ โคตรหล่อ <laughs> เดินมาอย่างหล่อ สตาร์ จัดไป นะฮะเดี๋ยวขอเก็บของก่อนเอา จะ <laughs> มันไม่ให้เก็บโอ้ยอยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นเหรอ คลิกทีมก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบนี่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  นี่โอ้กัดแตก เอาเวรกรรมไม่โดน เอา เหี้ย โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้โหโดนกระทืบหนักมากแล้วทำไมเราชอบกระเถิบไปทางนู้นทางนี้ที งงกับชีวิตเหมือนกัน เมื่อกี้ได้อะไรมาวะนะ ที่โอ้โหตัวบินทั้งนั้นเลยตัวบินเพียบเลยเอาไม่โดน คิก ประมาณว่าได้ยินเป็นสตอนเกอร์กินคิกกินคิกฮะนะฮะ เดี๋ยวชอบ นี่เนี่ยฟ้าผ่า โอ้โหทีมโดนตัวดึงตัวสองตัวเข้า อ๋ออันนี้ไม่โดนสักตัวเลย โอ้ไอ Electro Fire อ๋อเดี๋ยวกำลังหาปุ่มอยู่ใจเย็น ถ้ากดธรรมดา อ๋อ แล้วถ้ากดธรรมดาล่ะ อ๋อนี่ไงแล้วจบ โอ้ยเดี๋ยวเราพยายามจะกด combo อยู่ อ๋อนี่ไงต่อยอ๋อมันต้องต่อยก่อน1 2อ๋อต่อย2ทีกดสามเหลี่ยม1 2 Electro Fire เรียบร้อย จักรำคาญในตัวบินแล้ว รำคาญในตัวบินจังเลย เดี๋ยว <laughs> ลืมเป้าหมายหลักไปละเดี๋ยวไปทางโน้นก่อน มันจะเสียเวลาเล่นทางโน้นเยอะ ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่จบฮะเล่นเยอะ ท็อปอย่างเดียวตอนนี้ เอ้ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย นี่ Electro Fire โอ้โห Electro Fire ต่อเนื่อง นี่นี่นี่ นี่ เฮ้ยมันทำเสีย combo ตลอดเลยพวกนี้ จะได้ Rider Kick สักทีก็ไม่ได้เลยนี่ เอาทีไปนู่นเลยทีนี้ นี่เอาแบบต่อเนื่อง โอ้โหกินช็อกกินช็อกไปซะ กินช็อก จุดต่อไปมาแล้ว คิกกินคิก ดูคิกคิกมาตอนไหนวะ โอ้โหมา มา คิกโอ้โหโดนเต็ม โอ้โห ถึงกับหนีนะฮะหนีเท้าไปเลยนะโอ้โหหนีเข้ากระจกไปแล้วไปจุดต่อไป คิก คิกอย่างเดียวคิก สต็อกเกอร์เสียดายที่มันเวลาต่อยมันชาร์จต่อยอ่ะมันต่อยแบบจังหวะมันจังหวะของไรเดอร์ ไม่งั้นมัน โอ้ยมาไงวะ บังอาจมาก charge up เลย อ่ะ โอ้ไม่โดน นี่ โอ้โดนไหมน่ะ โอ้โหโดนสักที มั่วจนโดน ว่าจะอยู่มันก็โผล่มา กลับร่างเดิมก่อน เปลืองฮะ Rider Punch โอ้โหท่าซุปเปอร์แมน โอ้โห แปลว่าถ้าต่อยทีเดียว โอเค Electro Fire ถ้าต่อยทีเดียวล่ะปุ๊บ อ๋อถ้าต่อยทีเดียวเป็น Electro Fire ต่อยสองทีอ่ะ ก็กลาย Electro Fire เหมือนเดิม กินพริก ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนใจเรา <laughs> มันไม่สนใจ อ้าว ดีเคดอ่ะโอ้มาไงเนี่ยพี่ เอาถีบว่าวเลยก่อน โอ้สกายเลยใจเย็นให้เราเล่นด้วยให้เราเล่นด้วย กูช็อปอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอ้ ช็อปช็อปช็อปแล้ว โดน คลิกโอ้โหโดนเต็มตีนเลยตีสับ ทำอะไรดีเคทำอะไร โอ้โหโดน <laughs> โดนเต็มๆอะไรนี่ เปี้ยงฟ้าผ่าซอฟอย่างเดียวช็อปอย่าง คลิกโหคลิก ช็อปไม่เคยจะโดนไรเดอร์พันด้วย ไรเดอร์พันด้วย ไม่ไหวแล้ว อย่าปิดบัญชีดีเคด้วยท่านี้เลยโอ้ ลอง ไรเดอร์คิก เอาได้สกายได้เถอะจะโอ้ยจะปิด อย่าตี ไอ้สกาย <laughs> พอจะปิดบัญชีก็พี่แกก็วิ่งเล่น นี่โอ้โห ปิดฮะปิด <laughs> ปิดก่อนมันจะเยอะนะฮะ ค่อยๆไปทีละจุด โอ้โหหอกมาแบบซูเปอร์แมน โอ้โหโดนแล้วน่ะ นี่โอ้โหโดนสอง โอ้ยมาไงวะ ชอบ โอ้โหโดนด้วยโดนด้วย โอ้โหโดนเต็ม ซอบช็อปหลับเลยทีนี้ ยังไงล่ะริวคีริวคีลูกไหวเปล่า ไม่ไหวให้ยกมือได้นะฮะตอนนี้ อะไรวะเนี่ยจะห่อกันทำไม นี่แน่ห่ออยู่ได้ โอ้โหห่อนักห่อนักต้องโดนหน่อย ไปฮะจุดล่างก็จะเก็บจุดจานริวคี ชอบเลย มองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็น ยังไงฮะยังไงยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยวนะมันกันยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะปุ่มกันอ๋อนี่ปุ่มกัน เราไม่ได้เลงริวคีอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมมันต่อยมั่วจัง ลืมกดเลงนี่เอง
倒れるわけにはいかないんだ。
ไปแล้ว น่าจะ last shot แล้วล่ะน่าจะ last boss แล้ว เฮ้ย ผ่าเปี้ยงก่อนเลย ซอฟก่อนช็อป โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
仕上げってところか。
อ๋อถีบว่าวอีก โอ้โหกำลังเรียกมังกรเลยเร็วกี้บอก อ่ะ โอ้ โดนเต็มๆบังอาจมาก เตรียมกลับบ้านเก่าได้เลย ตี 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 ตีโดนหนักบอกเลยว่าโดนหนัก ตี ช็อป Rider Punch Rider Punch นี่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  Rider Kick เตรียมตัวกลับบ้านเก่า ย่า โอ้โห เต็มหน้า หลับแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวฮะโอ้โห
親父さん、見ていてくれ。
แต่ชอบท่าของสตองเกอร์เหมือนกันนะมันเหมือนแบบตั๊กแตนแต่ว่าจริงๆมันเป็นด้วง <laughs> เอาแล้วนะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะกับช่วงไร้สาระกับเกม Kamen Rider Battle War Genesis นะครับเอาล่ะสนุกกันหรือเปล่าชอบกันหรือเปล่านะฮะก็นะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับช่องเล็กๆนะไว้ part หน้าเราจะมาเริ่มกันใหม่นะฮะกับยุคเฮเซไรเดอร์นะฮะก็จบไปกับ โชวะไรเดอร์เนาะ สอง part แรกจบไปกับโชวะไรเดอร์นะฮะครบทุกตัวนะฮะแต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกตัว <laughs> โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ